โปรดีโปรแรงจัดเต็มขนาดนี้จะไม่รีบมาจองกันได้อย่างไรล่ะคะ ซื้อที่ดินแถมบ้านมีที่ไหนกันล่ะก็มีที่นี่ที่เดียวนี้แหละ บนเนื้อที่1ไร่วิวเขาล้อม 360 องศา แถมตรงนี้พื้นที่สูงจากระดับน้ำทะเลตั้ง 270 เมตรเท่านั้น ไม่ต้องกลัวกรุงเทพน้ำท่วมอีกต่อไปมาอยู่ที่นี่กันค่ะ ราคาเพียงตารางวาละ 3,750 บาท เท่านั้นเอง ที่นี่ตำบลลาดบัวขาวอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วกับช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆบ้านราคาถูกๆทั้งนั้นเลยนะคะ ซึ่งช่องของเราไม่มีการบวกราคาหรือว่า turn ราคา แม้แต่บาทเดียวเลยค่ะทุกคนค่ะตอนนี้โอมายืนอยู่ที่อำเภอสีคิ้ว ที่ดินภายในโครงการนี้โอเรียกว่าโครงการนะทุกคนอาจจะดูยิ่งใหญ่นิดนึงแต่ราคานี้ไม่ใหญ่เลยนะถ้าเราเทียบกับวิวเขาล้อม แล้วก็อยู่ท่ามกลางธรรมชาติตรงนี้ถือว่าถูกมากๆเลย ตรงนี้ตอนนี้จริงๆแล้วเดิมเลยเหลืออยู่ 25 แปลงนะคะ มี 25 แปลง แต่ตอนนี้เหลือแค่ 9 แปลงสุดท้ายแล้ว เนื้อที่ 1 ไร่ คือ 1 ไร่หรือว่ามากกว่า 1 ไร่เล็กน้อย ราคาเดียวกันหมดเลย แปลงละ 1,500,000 บาท เฉลี่ยแล้วตกตารางวาละ 3,750 บาท เท่านั้นเอง น้ำพร้อม ไฟพร้อม ทุกอย่างพร้อม โฉนดคุดแดงพร้อมโอนได้เลย ที่นี่ตำบลลาดบัวขาว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมาหรือโคราช ทุกคนเห็นไหมนี่ มีการเดินนะคะ น้ำอันนี้เป็นน้ำบาดาลที่เจาะใช้ส่วนตัวภายในโครงการน้ำดีน้ำแรงมากๆเลยนะ เจ้าของบอกว่าคิดค่าบริการค่าน้ำเนี่ยไม่แพงเลยถ้าเราเทียบกับหน่วยงานรัฐถือว่าถูกมากๆเลยนะ ราคาเพียงยูนิตละ6 บาทเท่านั้นเอง ส่วนไฟฟ้าเรากำลังขยายเขตเข้ามาให้นะคะ ขยายไปเฟสแรกแล้วนะคะ เฟส2กำลังจะขยาย นี่คือถนนสาธารณะที่มีความกว้างนะคะ ผ่านทุกแปลงประมาณหน้ากว้างนะคะ ถนนนะความกว้างของถนนประมาณ 6 เมตร ส่วนที่ดินเองนะคะ ลักษณะรูปแปลงคือสี่เหลี่ยมผืนผ้า จะได้หน้ากว้างติดถนนตรงนี้ประมาณ 29-33 เมตร ส่วนความลึกก็อยู่ประมาณ 35 34 35 เมตร โดยประมาณเนาะ ตรงนี้คือโฉนดคุดแดงนะทุกคน จริงๆแล้วตรงนี้มีเพื่อนบ้านนะ การเดินทางเข้าออกสะดวกสบายมากๆ และพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่สูงจากระดับน้ำทะเลตั้ง 270 เมตร ถือว่าเป็นอะไรที่น่าอยู่น่าซื้อทิ้งไว้มากๆเลยใครที่พอมีกำลังนะคะ รีบมาดูรีบมาจับมาจองกันดี โซนนี้เหลืออยู่ทั้งหมดนะคะ อยู่ในโซน C เหลือ 7 แปลงเท่านั้นเองหมดแล้วหมดเลยนะ รูปแปลงสวยมาก และจะมีเหลืออยู่โซน A อีก 2 แปลงนะคะ โซน A คือจะเหลือตำแหน่งแปลง A2 และ A3 นะคะ ยืนอยู่ในตำแหน่งไหนก็ตามทุกคนมองเห็นวิวเขาสวยมากๆ นี่ก็จะเป็นทางสาธารณะนะคะ ในทางสาธารณะข้างนอกหรือว่าในโครงการของเราเทด้วยหินคลุกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าหินคลุกตรงนี้นะทุกคนอาจจะดูยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่าเจ้าของเนี่ยจะมีการมาลงเพิ่มให้หลังจากที่ปักเสาไฟเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้บรรยากาศดีมาก เริ่มมีเพื่อนบ้านเข้ามาอยู่เป็นสิบๆหลังแล้วทุกคน ก็ทยอยนะคะ มีการสร้างรั้วแนวรั้วแนวเขตถมดิน ปรับตามความชอบของแต่ละแปลงแล้วนะคะ วิวเขาสวยจริงๆเลยทุกคนค่ะรีบมาดูกัน มีเพื่อนบ้านและใกล้กับเรานะคะ มีสถานที่แคมปิ้งที่มีการใช้บริการอยู่ตลอดเนาะยิ่งโดยเฉพาะตอนนี้หน้าหนาว ทุกคนเหมาะมากๆเลยมาซื้อมาอยู่อาศัยตรงนี้กันเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่านะคะเราได้มาอยู่ตรงนี้ซื้อเสร็จก็คือได้มาแคมปิ้งได้เลยนะและเจ้าของใจดีมากๆค่ะทุกคนถ้าเราซื้ออยู่ตรงนี้อาจจะขอเงื่อนไขพิเศษราคาพิเศษมาคุยกับเจ้าของโดยตรงได้เลยเจ้าของขายเองนะคะโอเป็นเพียงแค่ผู้ดำเนินรายการแล้วก็นำเสนอที่ดินให้กับทุกๆท่านที่มีความอยากได้มีความแบบอยากเป็นเจ้าของกันที่ดินทุกแปลงถมแล้วพร้อมสร้างบ้านเอาอย่างนี้เดี๋ยวพาชมก่อนเนาะตรงนี้ตารางวาละ 3,750 บาท หรือว่าไร่ละ 1,500,000 บาท ซื้อวันนี้แถมบ้านน็อกดาวน์ให้1หลัง3 เมตรคูณ7 เมตรนะคะ มูลค่าก็หลายแสนอยู่นะ หรือว่าเราไม่อยากได้บ้านนะคะ อยากจะได้เป็นส่วนลด เจ้าของก็ให้ส่วนลดถึง 200,000 บาทเลย อยากได้แบบไหนรีบมาคุยรีบมาจับมาจองกันตอนนี้โอพาทุกคนชมก่อน ลักษณะโดยรวมของพื้นที่ตรงนี้เป็นยังไงมาดูกันแล้ว ทุกคนค่ะตอนนี้โอพร้อมจะพาชมที่ดินทั้งหมดภายในโครงการนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เริ่มจากโซน A แล้วกันตอนนี้โซน A เหลือแค่2แปลง ทุกคนชอบแปลงไหนโซนไหนรีบมาจับมาจองเลย วิวดีบรรยากาศดีเงียบสงบมีเพื่อนบ้านมีสถานที่แคมปิ้งอยู่ใกล้เคียงกับเรา และที่สำคัญคือห่างจากถนนหลวงถนนชนบทเนี่ยเข้ามาประมาณ100 กว่าเมตรเองนะมาถึงแปลง A2 กับ A3 ที่ยังเหลืออยู่ตอนนี้ จริงๆแล้วภายในโครงการทั้งหมดนะมีอยู่ประมาณ 25 แปลง ขายหมดแล้วเหลือแค่ 9 แปลงสุดท้ายทุกคน คุณจะช้าอีกหรือเปล่าไม่รู้นะ ถ้าช้าคงจะไม่มีโอกาสนะ สิ่งสำคัญคือซื้อวันนี้แถมบ้านน็อกดาวน์ให้ 1 หลังด้วย ติดถนนสาธารณะเข้าออกสะดวกสบายมากๆ และที่สำคัญกว่านั้นคือสาธารณูปโภคทุกอย่างครบครันครบเครื่องนะคะ พร้อมที่จะเข้ามาอยู่ได้เลย โดยเฉพาะสิ่งสำคัญของชีวิตเนาะน้ำประปาไฟฟ้านะคะ น้ำประปาคือส่วนใหญ่คนแถวนี้นะคะเขาจะใช้เป็นน้ำบาดาลที่เจาะใช้ส่วนตัว แล้วก็ไฟฟ้าภูมิภาคก็มีให้แล้วนะคะ ขยายเขตมาถึงหน้าแปลง ขณะนี้นะคะ ช่างไฟก็กำลังนะคะ ขยายเขตขยายไฟอยู่หน้าแปลงเรียบร้อยแล้วที่ดินทุกแปลงติดถนนสาธารณะ แปลงที่โอจะพาดูก่อนตอนนี้คือ A2 กับ A3 ซึ่งจะได้หน้ากว้างติดถนนประมาณ 24 เมตร ความลึกประมาณ 65-68 เมตร ถือว่ารูปแปลงสวยมากๆโฉนดคุดแดงนะคะ ส่วนแปลงนี้คือจะเป็นแปลงตำแหน่ง A1 นะคะ แต่ก็มีเจ้าของไปเรียบร้อยทุกคนเห็นวิวเขาไหม สวยมากนะคะ บรรยากาศดีมาก แปลงนี้ก็พร้อมที่จะลงสิ่งปลูกสร้าง แล้วก็สร้างบ้านตรงนี้แล้วนะคะ นี่คือทางที่โอเดินไปเดินมาอยู่ด้านหน้านะคะ ตรงไปด้านหน้านี้นะคะ ก็จะมี แปลงโซนนะคะ โซน C ที่โอจะพาไปชม แต่ตอนนี้ให้ชมตรงนี้ก่อนเนาะ แปลงโซน A1 นะคะ จะเหลืออยู่ A2 กับ A3 นะคะ มีเพื่อนบ้านชาวบ้านอยู่ฝั่งตรงข้าม อยู่ใกล้ๆกับเรานะคะ แล้วก็สถานที่แคมปิ้งปาเดียวพาไปดูเนาะ ห่างจากถนนหลวงเข้ามาประมาณไม่เกิน 200 เมตรนะคะ ตรงนี้ค่ะทุกคนห่างจากจุดพักรถมอเตอร์เวย์ M6 ขาออกประมาณ 1.2 กิโลเมตร ห่างจากทางหลวงพิเศษ หมายเลข 6 นะคะ 1.4 กิโลเมตร ห่างจากถนนมิตรภาพ 10 กิโลเมตร ห่างจากตลาดรถไฟ 7.5 กิโลเมตร ห่างจากถนนหมายเลข 3032 เพียง 6.6 กิโลเมตร ตอนนี้เราจะเข้าไปด้านในนะคะของแปลง A2 และ A3 ส่วน A1 ตรงนี้มีลูกค้าซื้อไปแล้วนะคะ เนื้อที่ 1 ไร่ค่ะ ราคา 1,500,000 บาท ซื้อที่แถมบ้านให้ 1 หลัง ถ้าไม่อยากได้บ้านก็เอาเป็นส่วนลดไปเลยค่ะ 200,000 บาท ถือว่าจุกๆเลยนะ เนี่ยค่ะ ก็คือจะเริ่มจากเสาไฟตรงนี้นะคะ นี่เลย จากตรงนี้ไปนะกว้างประมาณ 24 เมตร ถนนสาธารณะกว้าง 6 เมตร ไฟฟ้าขยายเขตมาถึงหน้าแปลงให้ ส่วนน้ำบาดาลน้ำประปาหมู่บ้านก็คือเดินผ่านทุกแปลงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ดินรูปแปลงสวยมาก เอาจริงๆก็สร้างบ้านได้เลยนะ พื้นที่ตรงนี้น้ำไม่ท่วมอยู่แล้วนะคะ และไม่มีน้ำไหลผ่านด้วยนะคะ ท่านใดสนใจก็รีบมาดูมาจับมาจองมาเป็นเจ้าของกันนะ ที่ดินสวยนะคะหันหน้าไปทางทิศใต้เช่นกันเนาะนี่ ตรงนี้นะคะ ตรงเต็นท์ขาวๆตรงนี้ก็คือจะเป็นจุดกางเต็นท์นะคะ เป็น สถานที่ท่องเที่ยวที่พักผ่อนของนักท่องเที่ยวทั้งหลาย แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของพื้นที่ชาวบ้านนะคะ ไม่ได้เป็นของใคร เราจะมองเห็นวิวเขาชัดๆแบบนี้ นี่ก็จะเป็นเพื่อนบ้านนะคะ ที่ อาศัยอยู่บริเวณรอบๆตรงนี้นะคะ ทางเข้าตรงนี้ก็คือเข้าออกสะดวกสบายเลย เป็นทางสาธารณะกว้างถึง 6 เมตร เริ่มมีเพื่อนบ้านมาถมดินปรับพื้นที่นะคะทำลงทำรั้วเรียบร้อยแล้วนะ ฉะนั้นเราเหลืออยู่แค่ 9 แปลงทุกคนรีบมาดูกันป่ะเดี๋ยวพาไปชมในโซน C กันก่อนนะคะ ไปกันค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้ออกมายืนอยู่ด้านหน้าตำแหน่งแปลงนะคะ โซน C เรียบร้อยแล้วนะคะ จุดนี้คือจะเป็นจุดถนนสาธารณะเนาะ มีความกว้างถึง 6 เมตรเลยเข้าออกสะดวกสบายมากๆ ตอนนี้คือมีการเทหินคลุกในถนนไปบ้างแล้ว แต่ยังเสร็จไม่เรียบร้อยดีเท่าไหร่ ยังเสร็จไม่เรียบร้อยดีนะ เนื่องจากว่าเรารอนะคะ ให้เสาไฟเนี่ยเข้ามาปักมาขุดอีกนะคะ ถ้าเรา ทำถนนตอนนี้ก็อาจจะทำให้ถนนเราไม่สวย ก็เลยรอนิดนึง แต่ทั้งหมดนี้ก็คือเราสามารถเข้าออกได้แล้ว ส่วนเรื่องน้ำนะคะ ประปาหมู่บ้านหรือว่าน้ำบาดาลเนี่ย เราเดินไว้หน้าแปลงทุกแปลงเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแปลงนี้นะคะ ก็คืออยู่ในตำแหน่งแปลง C1 ทุกคนแปลงไหนก็ได้ราคาเดียวกันเลย ซื้อวันนี้แถมบ้านให้ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะแปลงนี้จะได้หน้ากว้างติดถนนประมาณ 30 กว่าเมตรเลย และได้ติดถนน 2 ด้านนะคะนี่แปลงต่อๆไปนะคะ C2 เป็นต้นไปถึง C7 เนี่ยจะได้หน้ากว้างติดถนนประมาณ 20 9 เมตรนะคะ ที่ดินทุกแปลงคือหันหน้าไปทางทิศใต้ทุกแปลงเลยนะ ก็ถือว่าเป็นที่ที่หลาย ๆ คนมีความชอบแล้วก็ต้องการมากๆนะ แต่ที่สำคัญคือเราจะมองเห็นวิวเขา เปรียบเสมือนว่าเราอยู่ท่ามกลางหุบเขาเชิงเขาเลยเนาะนี่ โปรดีโปรแรงค่ะ เจ้าของซื้อที่ดินวันนี้แถมบ้านน็อกดาวน์ให้1หลัง ขนาดความกว้างของบ้านน็อกดาวน์นะคะ ประมาณกว้าง 4 เมตรคูณนะคะ ความยาว 7 เมตร ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ คือได้บ้านพร้อมอยู่ไปเลยตามภาพที่โอขึ้นให้นะคะ หรือว่าไม่อยากได้บ้านนะคะเจ้าของก็ให้ส่วนลดเลยแบบใจถึงใจป้ำเลยนะ ให้ไปเลยค่ะ ในราคา ให้ส่วนลดไปเลยค่ะ 200,000 บาท ฉะนั้นตรงนี้จะเหลือแค่มูลค่า 1,300,000 บาท ก็จะตกตารางวาละประมาณ 3,000 นิดๆเองเนาะนี่ เห็นไหม นี่คือถนนสาธารณะนะคะ ส่วนแปลงตรงกลางเนี้ย ไม่ใช่ที่ดินของใครไม่ได้ขายนะ เป็นของชาวบ้านนะคะ ส่วนระยะทางที่เราขับรถเข้ามาจากถนนหลวงถนนลาดยางด้านหน้าเนี่ยห่างกันแค่ประมาณ 200-300 เมตรเองนะ ไฟฟ้าพร้อมประปาพร้อมที่ดินตรงนี้เหมาะกับคุณมากๆไปเดี๋ยวพาไปชมนะคะนู่นจากด้านในเลยนะคะ แปลงที่ 4 แปลงที่ 5 แปลงที่ 7 เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าทุกคนจะได้เห็นสภาพบรรยากาศวิวเขา เห็นกังหันที่ใกล้กว่านี้ แล้วก็เห็นถึงแท้งน้ำบาดาลที่เราเจาะน้ำไว้ให้ไปเดี๋ยวเราจะไปชมกันค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้โอเดินเข้ามาประมาณนะคะ แปลง C4 เรียบร้อยแล้วเพื่ออยากให้ทุกคนเนี่ยเห็นถึงสภาพบรรยากาศเนาะตั้งแต่ต้นทางถึงท้ายทางนะคะ ท้ายทางเป็นยังไง <laughs> คือท้ายแปลงนี้แหละค่ะ ที่ดินวิวสวยขนาดนี้ตารางวาละ 3,750 บาท คือถูกมากๆเลยนะ และที่ดินลักษณะรูปแปลงคือหน้ากว้างติดถนนตรงเนี้ย ประมาณ 29-33 เมตร ความลึกประมาณนะคะ 34 เมตร ก็ถือว่าเป็นรูปแปลงที่สวยมากๆโฉนดคุดแดงนะคะทุกคน ที่นี่ตำบลลาดบัวขาว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชนั่นเองนะ ที่ดินทุกแปลงทุกคนเป็นโฉนดคุดแดง เสาเขตหลักเขตหลักหมุดลงไว้ที่โคนเสาเรียบร้อย และสิ่งสำคัญคือที่โอพยายามพาดูเนี่ย อยากให้ทุกคนเห็นถึงสภาพบรรยากาศรอบๆนะคะ เนี่ยค่ะหลักหมุดลงไว้เรียบร้อยนะคะ ที่ดินโฉนดพร้อมโอนค่ะ แต่ละแปลงคือรูปแปลงสวยมาก ความลึกก็ประมาณ 34 เมตรโดยประมาณนะคะ ของเราที่เหลืออยู่คือนี่ค่ะ แปลงC1 ถึง C7 แปลงสุดท้ายมีลูกค้าซื้อไปแล้วนี่เลย ที่ดินไม่ต้องถมไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ พร้อมที่จะลงสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ตรงนี้ได้เลยนะนี่ เห็นไหม ถือว่าเป็นอะไรที่บรรยากาศดีมากๆเลย นี่คือโอเดินเข้ามาตั้งแต่แปลงที่1เนาะ ตอนนี้โอมาอยู่หน้าแปลงนะคะ 1 2 3 4 ประมาณแปลงที่ 5 ทุกคนนี่เลยค่ะ ส่วนฝั่งนี้คือมีลูกค้าจองไปหมดแล้ว ที่โอพาชมไปเมื่อสักครู่คืออยู่นู่นเนาะ อยู่ในตำแหน่งแปลง A2 และ A3 เหลืออยู่ 2 แปลง ชอบแปลงไหนคือจองแปลงนั้นได้เลยนะสำหรับแปลง C1 เนี่ยคือเป็นแปลงที่เนื้อที่เยอะกว่า 3 ตารางวานอกนั้นคือ 1 ไร่เต็มหมดเลยนะคะนี่ มองเห็นกังหันลม มองเห็นวิวนะคะ เรามีแท้งน้ำ คือมีขุดน้ำบาดาลส่วนตัวไว้ใช้ภายในโครงการยูนิคและประมาณ 6 บาทเอง ถนนสาธารณะมีความกว้างถึง 6 เมตรนะคะ ทุกคน นี่เลย ใครที่แบบมาจากกรุงเทพนะ ทุกคนรีบมาดูเลยและห่างจากฟิวเจอร์พาร์คประมาณ 180 กิโลเมตร หรือว่าจากอนุสาวรีย์ประมาณ 208 กิโลเมตรนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวบริเวณรอบๆนะคะ จะมีพิชิตยอดเขาพริก 6.2 กิโลเมตร หรือว่าผาเสียดตะวันก็จะห่างจากตรงนี้ประมาณ 6.5 กิโลเมตร จุดชมวิวเขื่อนลำตะคองห่างจากตรงนี้ 20 กิโลนะคะ ก็คือระหว่างทางที่เราจะเข้าบ้านเราก็จะแวะก่อนเนาะ หรือว่าเราจะไปนะคะ จุดชมวิวเขาเขื่อนหลั่นจะห่างจากตรงนี้ประมาณ 10 กิโลเมตร โรงพยาบาลกรุงเทพปากช่อง 44 กิโลเมตร ห่างจากตัวอำเภอปากช่องนะ ประมาณ 40 กิโลโดยประมาณนะ โรงพยาบาลสีคิ้วห่างจากตรงนี้ประมาณ 15 กิโลเมตรเองค่ะทุกคน ปั๊มน้ำมันสีคิ้วนะคะ บางจากห่างกัน 11 กิโลเมตรค่ะ สถานีตำรวจภูธรคลองไผ่ ห่างจากตรงนี้ 11 กิโลเมตรนะ โรงเรียนลาดบัวขาวห่างจากตรงนี้ 8.1 กิโลเมตรค่ะ ตลาดนัดบ้านลาดบัวขาว 7.9 กิโลเมตรเอง ตลาดสดหน้าสถานีรถไฟห่างจากตรงนี้ 7.5 กิโลเมตร ตรงนี้ทำอะไรได้บ้างนะ ซื้อไปเถอะ ใครที่แบบว่าอยู่กรุงเทพ อยู่ในเมืองที่มีความเสี่ยงต่อน้ำท่วม ที่นี่เหมาะมากๆ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้สูงจากระดับน้ำทะเล ตั้ง 270 เมตร ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เรา ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลกับการน้ำท่วมเลยแล้วเดินทางมาจากกรุงเทพประมาณชั่วโมงกว่าๆเองก็จะมาถึงตรงนี้เนาะนี่เลยค่ะ ที่ดินตรงนี้นะคะ แปลง C ทั้งหมดนะ 1-7 เนี่ยหันหน้าไปทางทิศใต้ค่ะ เดินทางเข้าออกสะดวกสบายสุดๆเลย ห่างจากถนนหมายเลข 3032 6.6 กิโลเมตรนะคะ ทุกคนห่างจากถนนมิตรภาพ 10 กิโลเมตร ห่างจากทางหลวงพิเศษหมายเลข 6 นะคะ 1.4 กิโลเมตร นี่เลยค่ะ สนใจรีบนะ ขอย้ำให้อีกรอบหนึ่งที่ดินของเราเนื้อที่ 100 ตารางวาบวกลบนิดหน่อย ราคาแปลงละ 1,500,000 บาท ซื้อวันนี้จองวันนี้แถมบ้านน็อกดาวน์ที่เราขึ้นโชว์อยู่ตอนนี้นะคะ ขนาดกว้าง 3 เมตรคูณ 7 เมตร 1 หลังให้เลยนะ หรือว่าเราไม่อยากได้ของแถมเป็นบ้านก็ไม่เป็นไรแถมเป็นเงินสดให้เลยก็ได้ ให้ส่วนลดเลย 200,000 บาท ทั้งหมดนี้เรารวมค่าโอนภาษีให้นะคะ ราคาเฉลี่ยเบื้องต้นคือตารางวาละ 3,750 บาทรวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะ ชอบแบบไหนใช่แบบไหนมาคุยเงื่อนไขกับเจ้าของได้เลยนะ โครงการนี้เจ้าของใจดีมากๆเลย น้ำพร้อมไฟพร้อมตอนนี้เรายังไม่เห็นไฟตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะ เพราะว่าช่างไฟกำลังเดินอยู่ฝั่งนู้นนะคะนี่ เห็นไหมไม่รู้ นี่เลยเห็นไหมคะ ช่างไฟกำลังขยายเขตไฟฟ้าให้อยู่นะคะ นี่ ที่ดินสวยๆราคาถูกๆนะคะ ทุกคนรีบมาจับมาจองมาเป็นเจ้าของกันได้เลยบรรยากาศดีเวอร์เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย โดยเรื่องของที่ดินทุกแปลงที่ยังคงเหลืออยู่ตรงนี้ก็ประมาณตามนี้เลยค่ะท่านใดที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชม ตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆ ราคาถูกๆ ที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ